สปอยด่วนมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ขีดเส้นตายโกโจวงล้อหมุนจะครบแล้วสุคุนะถึงกับสลบกับการโจมตีสุดแสนจะรุนแรงของโกโจซาโตรุสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง jujutsukaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยของมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ซึ่งแน่นอนนะครับยังมีความดุเดือดเลือดพล่านเหมือนเดิมสำหรับตอนนี้เพราะสถานการณ์นั้นก็บีบบังคับซะเหลือเกินนะครับให้โกโจซาโตรุนั้นจะต้องจัดการนะครับในตัวของสุคุนะให้ได้ไม่อย่างนั้นนะครับถ้ากงล้อนั้นหมุนครบนะครับบอกเลยว่าบรรลัยแน่นอนถ้าอย่างนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโกโจนั้นจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยโดยเริ่มตอนมานะครับก็ได้มีการเปิดเผยเลยนะครับว่ากงล้อของมโหรากาในตอนนี้นะครับได้หมุนเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับซึ่งแน่นอนมันต้องหมุนนะครับสี่ครั้งนะครับจึงทำให้ในตอนนี้เนี่ยเหลือเป็นแค่สองครั้งเท่านั้นถ้าหากหมุนครบแล้วก็นะครับโกโจนั้นเกิดงานลำบากแน่นอนซึ่งเราจะได้เห็น react ของทุกคนนะครับที่เห็นกงล้อของมโหรากาหมุนในตอนนี้ทุกคนนั้นต่างตกใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอิตาโดริยูจินะครับหรือคุซาคาเบะเองนะครับก็ตกใจนะครับที่เห็นกงล้อของมโหรากานั้นได้หมุนเป็นสองครั้งแล้วนะครับเพราะในตอนนี้เหลือโอกาสเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นที่โกโจนั้นจะเป็นฝ่ายที่กุมความได้เปรียบตัดไปที่ทางด้านโกโจนะครับโดยในตอนนี้โกโจนั้นนะครับก็พยายามอย่างหนักเลยนะครับเพื่อจะจัดการสุคุนะให้ได้โดยโกโจนั้นใช้ท่าโจมตีของตนเองนะครับอย่างท่าอาโอนะครับโดยการสร้างลูกบอลสีฟ้าขึ้นมารอบๆตัวของสุคุนะและเอาลูกบอลสีฟ้านั้นนะครับหมุนแล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโกโจในตอนนี้ไล่ต้อนสุคุนะใหญ่เลยนะครับพยายามให้สุคุนะนั้นนะครับไม่มีทางที่จะหนีได้ไปในจุดที่มุมอับที่สุดนะครับมุมที่ทางด้านของสุคุนะนั้นไม่สามารถจะต่อกรกับโกโจได้เลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับกงล้อของสุคุนะนั้นก็ได้หมุนเป็นครั้งที่สามแล้วซึ่งสถานการณ์นั้นก็แย่สุดๆเลยเป็นเพราะว่านะครับเหลือโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าหมุนครบแล้วแล้วก็นะครับโกโจนั้นบรรลัยแน่นอนเหตุการณ์ถูกตัดไปที่พระเอกสายดูนะครับอย่างอิตาโดริยูจินะครับก็ได้ถามแล้วครับว่ามันจะปรับตัวเข้ากันได้ยังไงจากการโจมตีเพียงแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองเหรอคุซาคาเบะก็เลยบอกเลยแหละว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยโกโจใช้เพียงแค่อาโอเท่านั้นนะซึ่งน่าจะแปลง่ายๆนะครับเนี่ยแค่โกโจใช้อาโอเท่านั้นนะครับกงล้อเนี่ยมันหมุนไปเท่านี้แล้วเหลือโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวโกโจนั้นนะครับยังมีท่าอื่นอีกมากมายใช่ไหมยังไม่ได้ใช้นะครับสถานการณ์แย่มากๆพอดูจากตรงนี้นะครับจากโอกาสเดียวที่เหลือนะครับโกโจนั้นเนี่ยดูจะเป็นฝ่ายที่เริ่มจะเสียเปรียบในตัวของสุคุนะแล้วถึงแม้จะเป็นฝ่ายที่ไล่ต้อนสุคุนะก็ตามทีเถอะในตอนนี้โดยคาชิโมะนะครับได้พูดเสริมมานะครับแล้วก็กึ่งแนวให้กำลังใจด้วยแหละครับว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้หมดละซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่านะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในตอนนี้ไม่ต้องรู้สึกกังวลไปนะครับดูลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจโกโจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ไปที่การต่อสู้ที่ดูเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับโกโจนั้นก็ยังพยายามไล่ต้อนในตัวของสุคุนะต่อโดยโกโจนั้นตั้งใจนะครับจะทำให้สุคุนะประหลาดใจนะครับโดยใช้เทคนิคอย่างอาโอเท่านั้นก็คือใช้อาโอเนี่ยมาครอบเป็นหมัดของตัวเองในการโจมตีเหมือนก่อนหน้านี้นั่นแหละแต่ทันใดนั้นเองนะครับโกโจนั้นได้สลับการโจมตีของตนเองนะครับโดยโกโจได้โจมตีสุคุนะนะครับด้วยท่าอย่างอากาศนะครับในระยะประชิดนะครับใส่สุคุนะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าแบบว่าผลที่ดีจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องทำให้สุคุนะนั้นบาดเจ็บหนักนะครับหรือเจียนอยู่เจียนตายแต่ปรากฏว่านะครับมันไม่ได้เกิดส่งผลกระทบอะไรนะครับกับสุคุนะสักเท่าไหร่เพราะสุคุนะนั้นนะครับได้ขยายอาณาเขตของตัวเองทันนะครับกงล้อเลยเปลี่ยนเป็นสีดำสุคุนะนั้นนะครับก็ยิ้มเยาะนะครับเยาะเย้ยใส่โกโจในทันทีนะครับกับความล้มเหลวที่โกโจโจมตีเมื่อตะกี้โดยสุคุนะนั้นได้พูดเยาะเย้ยใส่โกโจแกเนี่ยทำตัวเนี่ยประมาทใช่เล่นเลยนะกลัวว่าจะถูกฉันเนี่ยอ่านทางออกมากนักหรือไงแต่ปรากฏว่าความจริงเปิดเผยนะครับว่ามันเป็นเทคนิคนะครับของโกโจนั่นเองด้วยอากาศของโกโจนะครับที่โจมตีไปก่อนหน้านี้นะครับที่มันจะโดนเต็มๆใช่ไหมมันวนกลับมานะครับแล้วก็เลี้ยวนะครับมาโดนตัวของสุคุนะนะครับแล้วก็จะมีภาพกำกับไว้ด้วยนะก็คือเลี้ยวนะครับจากขวาสุดนะครับแล้วก็วนมาซ้ายอีกทีนึงนะครับแล้วก็เข้าไปที่หลังของสุคุนะเต็มๆเล่นเอาสุคุนะนั้นถึงกับกระอักเลยนะครับกับการโจมตีครั้งนี้และโกโจนั้นนะครับก็ไม่หยุดเท่านั้นนะครับรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อจะไปซ้ำในตัวของสุคุนะต่อนะครับโดยโกโจนั้นโจมตีด้วยท่า Black Flash ซึ่งให้นึกภาพนะก่อนหน้านี้สุคุนะเนี่ยถูกอากาศโจมตีใช่ไหมที่ด้านหลังนะครับก็คือด้านหลังเนี่ยเจ็บมากๆเลยตัวก็แอนมาข้างหน้าแล้วใช่ไหมแล้วก็เลือดกระอักด้วยใช่ไหมแต่โดนนะครับทางด้านของโกโจซ้ำไปอีกมือคือแบบอกมันแอนใช่ไหมโกโจก็เลยสวนไปที่อกโดยเป็นการโจมตีเต็มกลางอกของสุคุนะอีกทีหนึ่งนะครับด้วยท่า Black Flash นะครับเล่นเอาสุคุนะนั้นตาเหลือกเลยนะครับเป็นสีขาวเลยนะครับกับการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆเลยนะครับผมพูดเลยนะถ้าไม่ใช่สุคุนะนะครับที่แบบว่าอะไรโหดๆแบบนี้มีหวังตายแน่นอนนะครับกับพลังหมัดที่สุดแสนจะตัวบั๊กและขี้โกงนะครับของโกโจซาโตรุนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นการโจมตีนะครับระดับเทพของจริงของโกโจซาโตรุซึ่งถ้าดูจากผลในตอนนี้นะครับสุคุนะนั้นนะครับก็คงจะต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้นะครับต่อโกโจแล้วล่ะเป็นเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับโดนโจมตีไปหนักๆพร้อมกันถึงสองครั้งและสุคุนะนั้นนะครับได้ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับพร้อมกับการน็อกลงไปนะครับแต่ปรากฏว่าสุคุนะของเรานั้นนะครับเป็นบุรุษที่ดวงดีดีสุดๆเลยเพราะในตอนนั้นเองนะครับกงล้อดันหมุนนะครับเป็นครั้งที่สี่พอดิบพอดีจึงทำให้เงานั้นได้กลืนกินโกโจลงไปนะครับซึ่งจะมีการปรากฏตัวขึ้นนะครับของมโหรากามโหรากาปรากฏตัวออกมาจากเงาตรงนั้นนะครับและเป็นการจบไปนะครับแบบอยากจะเอาแบบหัวเนี่ยโขกใส่จอคอมเลยแหละครับตอนที่ผมอ่านเนี่ยเป็นเพราะว่ามันตัดจบไปแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับทางด้านของเงานะครับมโหรากานั้นได้เฉือนโกโจนะครับเป็นการจบที่แบบ what the heck ม มากๆเลยนะครับแหมไม่อยากพูดหยาบแต่เรียกได้ว่านะครับเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆเลยนะที่โกโจนั้นชิงไหวชิงพริบนะครับที่สามารถจัดการสุคุนะได้นะครับนี่แม่งแบบโคตรโหดเลยนะทำให้สุคุนะนั้นเจ็บได้ขนาดนี้แต่ปรากฏว่านะครับคนเรานั้นดวงไม่ดีนะครับกงล้อมันดันหมุนนะครับและโหรากามานะครับและเป็นการจบไปแบบที่เรานั้นแทบจะช็อกเลยเป็นเพราะว่านะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยมโหรากานั้นได้เฉือนโกโจไปแล้วซึ่งสภาพจะเป็นยังไงนั้นอันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันต้องรอเฉลยอีกในตอนหน้าอยากจะข้ามไปตอนหน้าแล้วแหละครับว่าโกโจจะรอดหรือเปล่านะครับเพราะการปรากฏตัวขึ้นนะครับของมโหรากาครั้งใดแล้วแล้วก็นะครับเกิดความบรรลัยทุกทีเลยเราก็ต้องไปรอลุ้นรอเชียร์แหละครับว่าทางด้านของโกโจนั้นจะสามารถนะครับต่อกรกับมโหรากาสุดขี้โกงของสุคุนะในตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับคิดว่าโกโจจะรอดหรือไม่รอดนะครับและคาดหวังอะไรในตอนหน้าและชอบหรือเปล่าสำหรับตอนนี้ไปไปมาๆนะครับโกโจนี่แม่งขี้โกงของจริงเลยนะสุคุนะที่ปูมาว่าเทพๆแล้วใช่ไหมพอมาเจอโกโจจริงๆอันนี้ผมต้องพูดเลยนะแบบค่อนข้างห่างเลยนะโกโจจริงๆก็สู้ไหวเลยนะครับแต่ว่าไอ้สุคุนะเนี่ยมันมีไอเทมเยอะไงความขี้โกงของมันสูงอ่ะแต่เราก็ต้องไปรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผลลัพธ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันแต่ละคนนั้นนะครับมีความคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับโกโจปะทะกับสุคุนะนะครับและผลลัพธ์จะเป็นยังไงและเหมือนเดิมมาคุณนั้นอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ